สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูเทียนอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆนะคะมาเรียนรู้เรื่องอวัยวะที่ใช้ในการเคลื่อนไหวนะคะ เด็กๆพอจะรู้หรือเปล่าเอ่ยว่าอวัยวะอะไรที่ทำให้เราเคลื่อนที่เคลื่อนไหวได้ ถ้าอยากรู้เด็กๆตามคุณครูมาเลยค่ะ อวัยวะในร่างกายของเรามีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องอวัยวะที่ทำให้เราเคลื่อนไหวได้นะคะ มีอะไรกันมาดูกันสิคะ อวัยวะอันแรกนะคะ ก็คือมือของเรานั่นเองนะคะ มือของเรานี้สามารถเคลื่อนไหวได้นะคะ มือของเราประกอบไปด้วยนิ้วมือทั้งห้านิ้วนะคะ มีนิ้วโป้งนะคะ นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง และนิ้วก้อยนะคะ ทั้งห้านิ้วนะคะ มีความสำคัญมากเลยนะคะ เรามีมือสองข้าง ข้างละห้านิ้ว รวมกันก็กลายเป็นสิบนิ้วนั่นเองนะคะ มือของเรานั้นนะคะ มีหน้าที่หยิบจับสิ่งต่างๆนะคะ เช่น การหยิบ การจับนะคะ จับช้อนรับประทานอาหารนะคะ ทำกิจกรรมต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการทำงาน การระบายสี การหยิบจับดินสอขีดเขียนนะคะ หรือว่าจะเป็นการเล่นของเล่น หยิบของเล่นนะคะ เก็บของเข้าที่นะคะ เป็นการทำกิจกรรมต่างๆกับเพื่อนๆและคุณครูนะคะ หรือแม้กระทั่งการใช้นิ้วนะคะ จิ้มโทรศัพท์ เคลียร์โทรศัพท์นะคะ เวลาเราเล่นเกม เวลาเราดูเพลงนะคะ อวัยวะต่อมานะคะ ก็จะเป็นอวัยวะที่อยู่ข้างล่างสุดของเราเลยนะคะ ก็คือ เท้าของเรานั่นเองนะคะ เท้าของเราก็มีนิ้วทั้งห้าเหมือนกันนะคะ ประกอบไปด้วยนิ้วโป้ง นิ้วชี้ นิ้วกลาง นิ้วนาง แล้วก็นิ้วก้อยนะคะ เท้าของเรามีทั้งสองข้างเลยนะคะ ข้างซ้ายและข้างขวา แต่ละข้างก็มีนิ้วนะคะ ห้านิ้วเหมือนกันนะคะ รวมกันเป็นสิบนิ้วเหมือนกันนะคะ เรามาดูซิว่าเท้าของเรานั้นเราสามารถทำกิจกรรมอะไรได้บ้างนะคะ กิจกรรมที่นะคะเราใช้เท้าในการ เอ่อ ทำหน้าที่นะคะ ก็มีการวิ่ง การเดินออกกำลังกายนะคะ การปั่นจักรยานโดยการใช้เท้าถีบนะคะ ถีบจักรยาน ปั่นจักรยานนะคะ หรือแม้จะเป็นการเล่นฟุตบอลนะคะ เราก็จะใช้เท้าเตะฟุตบอลนะคะ อ่าเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ อวัยวะที่ทำให้เราเคลื่อนที่ได้นะคะ เคลื่อนไหวร่างกายได้ก็มีมือกับเท้าของเรานั่นเองนะคะ เดี๋ยวอาทิตย์ เอ่อต่อมานะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้เรื่องนะคะเอ่อประสาทสัมผัส แต่วันพรุ่งนี้นะคะ คุณครูนะคะจะนำบทเรียนนะคะใหม่ๆนะคะ มาให้เด็กๆเรียนรู้เช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ